สวัสดีค่ะ น้องป้อมรถมือสองจากร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ ใน อี พี นี้นะคะ เราพามาดูรถยาริสนะคะ เรายาริสของเรามีสองคันนะคะ คันแรกนี้เป็นยาริสนะคะ เป็นปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เป็นตัว หนึ่งจุดสอง อี นะคะ เป็นเรื่องเป็นรุ่นท็อปเลยนะคะอ่ะมาดูข้างหน้ากันนะคะ ตัวนี้แต่งสเกิร์ตให้อย่างหล่อเลยนะคะอ่ะโลโก้นี้เป็นโลโก้โปรมีพรีเมียมนะคะอ่ะดูกระจกใสนะคะตัวนี้นะคะสำหรับโปรของเดือนนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ เราจะเปลี่ยนในส่วนของเอ่อล้อแม็กให้นะคะอ่ะดูกระจกมองข้างนะคะคันนี้สเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ รวมไปถึงข้างบนนะคะมีหูฉลามด้วยนะคะคันนี้นะเป็นหลังคาดำนะคะ รุ่นหลังคาดำนะคะตัวนี้เราแรปเป็นเอ่อตัวนี้ให้เลยนะคะ เป็นแต่งให้อย่างรอบคันเลยค่ะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะ ข้างหน้าจะเป็นคอนโซล ข้างหน้าจะเป็นสีดำล้วนนะคะค่ะ เรามาดูไมล์กันนะคะ ไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่อ่า แปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับปีแล้วไมล์คันนี้น้อยมากนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะนี่ เบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ เป็นไฟระบบกระจกจะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ดูข้างในตัวรถกันเลยค่ะ ใหม่มากเลยค่ะ เบาะเป็นสีดำนะ แต่ว่ากล้องเขาอาจจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ โทรเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด นะคะ อ่ะ สเกิร์ตรอบคันเลยค่ะ สเกิร์ตรอบคันของคันนี้จะเป็นของฟูจิน่านะคะ คันนี้นะ ก็คือโปรของเดือนนี้ค่ะ จะเปลี่ยนแม็กให้นะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ ทักสอบถามป้อมเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับ อี พี นี้ รถคันนี้เดี๋ยวป้อมขอลาไปก่อน เดี๋ยวมาดู อี พี หน้านะคะ เป็นตัวยาริสเหมือนกันแต่เป็นปี สิบเก้า นะคะ